อ้าวสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ พบกับช่อง tasoundrevo นะครับโอ้ตายแล้วราคาน้ำมันขึ้นอีกแล้วครับท่านนะสามสิบสองเป็นสามสิบสองบาทสี่สิบสี่สตางค์ครับ ถ้าเป็นกรุงเทพก็จะบวกภาษีอีกห้าเปอร์ห้าสตางค์ครับเป็นสามสิบสองบาทสี่สิบเก้าสตางค์ครับโอ้โหขึ้นอีกแล้วครับ ตายแน่ประเทศไทย ราคาน้ำมันลงไปสี่วัน พี่ไทยนิ่งมาก เออสงสัยลงเบนซินแหละดูทรงละ จากข้อสันนิษฐานของผมเอง เออถ้าถ้าจะทำอย่างนั้นก็ก็ก็ได้ครับเพราะว่า ต่างคนต่างอุ้มเหรอนะครับแต่ว่าดีเซลก็ก็ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ นะครับเพราะว่าดีเซลเอาพูดตรงๆนะดีเซลอ่ะกินน้ำมันมากกว่าเบนซิน อัตราสิ้นเปลืองเยอะอ่าน้อยกว่า ขับในเมือง ถ้าเลี้ยงคันเร่งแบบไม่ดีก็มี แปดเก้าโลลิตร ถ้าคันไหนที่แบบวิ่งแบบ บ้าระห่ำก็ <laughs> เหยียบปืดหมดเหยียบปืดหมด นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถดีเซลก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นรถอะไรบ้างนะ รถคอก โน่นนะหนึ่งรถคอก เห็นไหมครับเนี่ยรถคอก สองรถกระบะแบบเบาๆแบบผม ที่ใช้ขับอยู่ สามรถที่เป็นรถบัส ผู้ประกอบการเริ่มเริ่มขาไก่หน้าผากแล้วพี่น้อง สี่ รถที่เป็นรถหกล้อ ขนส่งสินค้า ห้ารถที่เป็นรถหัวลากครับนี่ตอนนี้ผมเห็นหัวลากพอดี หกรถที่เป็นรถพ่วงครับรถพ่วงหัวลากอันนี้รถพ่วงหัวลากนะ ลากพ่วงหัวลากลากพ่วง กับรถหกรถที่เป็นรถสิบล้อ รถที่เป็นรถพ่วง ตายเลยทีนี้ ประชาชน มีกินมีใช้กันไป นะครับก็ถือว่า ดีครับ ดีแบบไหน มีกินมีใช้ ผมก็พูดไม่ออกหรอกถ้าเจอสภาพแบบนี้ ผมเองผมตั้งใจว่าจะเดินทางออกต่างจังหวัดสิ้นเดือนนี้ เอาอีกแล้ว ขึ้นซะ แต่มันไม่ขึ้นทีละห้าบาทเลยวะ อันนี้ประชดนะ นะครับ เห็นใจประชาชนนี่นี่นี่ครับนี่เดี๋ยวคนอย่างเงี้ยคนเยอะๆอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคันเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยคันเล็กๆอย่างเงี้ย เออ เนี่ย เนี่ยคันเล็กๆแบบนี้ครับคุณจะเอาอะไรกับเขา นะ เนี่ยคันเบาๆแบบผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือคันเบาๆนะอันนี้คือคันเบาๆนะ อย่างเงี้ยพอ อันนี้หน่อย ยังได้ วิ่งได้สิบสองกิโลหน่อยสิบสอง สิบสามกิโลหน่อยเนี่ย ดูครับรถคอกรถคอกนะครับก็จะเป็นอย่างนั้น เนี่ย รถในรถรถรถในชาติราชการผมไม่ค่อยพูดเพราะว่า ราชการก็ เบิกค่าน้ำมันได้ นะครับอันนั้นผมไม่พูดถึง ผมจะพูดถึงรถเอกชน รถที่เป็นรถส่วนตัว นะครับ ประชาชนเนี่ย ก็ ต้องทำต้องทำใจแล้วแหละนะครับ จากราคาน้ำมันสามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ที่กรุงเทพ ขึ้นเป็นสามสิบสองบาทสี่สิบเก้าสตางค์เพราะว่ามันบวกเพิ่มอีกห้าสิบ หลายคนบอกว่ามันก็คงจะเบากว่ายุคลุงตู่หน่อยหนึ่ง แต่ผมว่า ทำไมไม่ตึงราคาไว้สามสิบกำลังสวย ตึงไว้เถอะครับสามสิบบาทมันไม่เป็นไรหรอก หรือไม่ก็ลดราคาน้ำมันไป
คอมกิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง
นะครับ ลดไปเถอะสงสารประชาชน สงสารราคาสินค้าที่มันเพิ่มขึ้น ลดค่าการกลั่นลงมา แก้โครงสร้างใหม่ทั้งระบบ แต่เขาจะแก้กับเราหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ น่าสงสารรัฐบาล น่าสงสารประชาชนมากกว่าไม่ไม่ได้สงสารอันนี้คือเข้าใจนะว่าบางครั้งก็ เรามีงบเท่านี้ เราก็ต้องอาศัยงบเท่าที่มี นะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะผมผมก็เป็นผู้ใช้ใช้งาน น้ำมันก็ต้องซื้อไฟฟ้าก็ต้องใช้ ผลิตมาก็ต้องใช้ให้ทำไง นะครับ ถ้าเราจะซื้อรถรถยนต์ไฟฟ้า ถามว่าซื้อได้ไหมก็ซื้อได้ครับ แต่ประชาชนก็ต้องมาแบกรับภาระอีกขายรถน้ำมันเพื่อไปซื้อรถไฟฟ้า แบกรับภาระอีก มันคุ้มค่ากันหรือยังผมมองว่ามันยังไม่คุ้มค่ากันนะ ใครที่มีงบมีเงินไปซื้อไม่ว่ากัน ผมรอกระบะกระบะไฮบริดอยู่ ซึ่งกระบะไฮบริดยังประเทศไทยมันยังไม่ลง อยากให้มีจริงๆ เพราะว่ารถไฮบริดมันก็จะประหยัดน้ำมันมากขึ้น นะครับเพราะว่าผมเห็นจากรถเก๋งแล้วรถเก๋งก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้น เออการขับขี่การอะไรต่างๆก็ดีขึ้น อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ อยากให้ช่วยกัน ดีเซลมันใช้ทุกวันครับ รถมันวิ่งทุกวัน แต่ก็แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน จะไปเทียบประเทศที่ อื่นๆ บางประเทศเขาแพงกว่าเราก็ใช่ครับ แต่ว่าบ้านเขาเนี่ยต้องไปดูเศรษฐกิจบ้านเขาว่าเป็นยังไง ถ้าเศรษฐกิจเขาสูงเงินเดือนเขาสูงกว่า มองราคาน้ำมันแค่นี้ถือว่าจิบจิบ แต่ถ้าอย่างบ้านเราเนี่ย เนี่ย รถดีเซลใช้กี่คัน ใช้เยอะนะรถดีเซล ทำไงอ่ะ ก็ต้อง ก็ต้องใช้ นะครับ บางคนมีรถคันเดียวทั้งบ้าน ก็ต้องใช้ทั้งบ้าน อ่า เป็นไปได้นะ สมัยยุคผมมันไม่มีไฮบริด อยากมี อยากให้มีกระบะไฮบริด เพิ่งมัน มันเพิ่งมาทำได้สักระยะหนึ่งอ่ะ แต่ก็ไปทดลองใช้งานก่อน มันก็ต้องให้ทดลองก่อน เพราะว่าจะได้รู้ว่า เราควรที่จะทำยังไง แล้วพอเจอปัญหานี้จะแก้ไขยังไง สำหรับรถกระบะไฮบริด หรือกระบะที่เป็นไฟฟ้าล้วน เพราะว่าตอนนี้มีสองแบรนด์ที่ทำมาก็มี Toyota Revo ตัวที่เป็นไฟฟ้าร้อยกับ Isuzu D-Max ไฟฟ้าร้อย ที่เห็นสองแบรนด์นี้นะ เราจะเอาเงินที่ไหนซื้อ และราคามันเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง Toyota ถามว่ามีไฟฟ้าล้วนที่เป็นเก่งไหม มีครับ แต่ว่ามันมีแค่สิบ สิบคันมั้ง ทั่วโลก คือทดลองใช้ ให้รู้ว่ามันมีประสิทธิภาพแค่ไหน มันมีต้องแก้ไขอะไรบ้าง ก่อนที่จะขายจริงนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะ เห็น เห็นแบบนี้แล้วผมว่า โอ้ย เลือกตั้งมาก็เหมือนเดิม ก็ไม่รู้จะพูดกันยังไงนะครับ เราค่อยไปว่ากันอีกนะครับ ว่าเราจะพวกเราจะทำกันยังไง แต่ถ้ารู้ว่าราคาน้ำมันประกาศเพิ่มขึ้นอีก ขนส่งจะหยุดวิ่งไหม แล้วจะเอารถอะไรวิ่ง เอารถเล็กวิ่งเหรอครับ เออ บางอย่างมันต้องใช้รถใหญ่อ่ะ ก็ต้อง เป็นไปได้ก็ต้องช่วยผู้ประกอบการเขาด้วยช่วยหลายส่วนเขาด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่มีพอมีกระบอกเป็นกระบอกเสียงได้ก็นำเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการนะครับ ช่วยเหลือประชาชน อย่างพวกเราๆนี่แหละนะครับ จะแก้ไขกันยังไง ใครที่มีรถน้ำมันก็ต้องจำเป็นต้องใช้แบบนี้ไปก่อนให้ทำยังไงนะครับทุกวันนี้พันหนึ่งวิ่งปากซอยก็หมดแล้ว อ่านะครับ ก็พูดกันอย่างนี้ดีกว่า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ขอติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ